สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับ ตอนนี้กินนมอย่างสบายใจครับใบบุญ ถ่ายความน่ารักให้ชมตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็โครงการที่สร้างบ้านให้ น้องตีเล็กนะครับ เป็นพี่ของใบบุญเนี่ย ตอนนี้กำลังถม ถมดินนะครับนาดินลง แล้วก็จะรอดูโครงการว่าจะยังไงครับ เราดูว่าจะได้สร้างตอนไหน เพราะว่าต้องรวบรวมทุนทรัพย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ ในบางส่วน ต้องรอว่า จะได้คะแนนมามากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องรอรวบรวมก่อน ตอนนี้ก็ถมดินไว้ก่อนนะครับ เพื่อได้มีที่อยู่ที่อาศัยครับ เป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ก็เลยมาบอกต่อกับ เอฟ ซี หลายๆท่าน ว่าเราจะสร้างบ้านให้พลายตีเล็กนะครับ ได้อยู่ได้อาศัยหลบแดดหลบฝนนะครับ จะต่อน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อน้ำต่อไฟให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้ เราต้องรอไปก่อนครับว่ายังไงจะสำเร็จไหม ต้องรอดูบารมีของใบบุญนะครับ ว่าจะช่วยพี่สำเร็จหรือเปล่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจะร่วมสะพานบุญกับเรา ก็สามารถติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับ ทางเบอร์ทักไลน์เข้ามาก็ได้ ผมจะได้ รวบรวมให้ไว้ให้แล้วก็จะได้ไป สร้างให้เสร็จนะครับ ก็ขอบอกข่าวบอกกล่าวกับ เอฟ ซี หลายท่านด้วย เพื่อเป็นบอกบุญอีกทางหนึ่งนะครับ การสร้างร่มให้ช้างอยู่เนี่ยถือว่าเป็นร่มโพร่มไทรนะครับ เหมือนกับสร้างทางพุทธศาสนาเลยเพราะว่าการร่มสร้างร่มโพร่มไทรให้ช้างได้อยู่เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีชีวิตที่ได้อยู่จริงๆได้ใช้จริงๆนะครับ ชีวิตของเราก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเหมือนกับที่เราสร้างโรงให้เขาได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นี่คือความเชื่อของผมว่าจะเป็นเช่นนั้น เลยแจ้งบอกแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่าน เพื่ออยากร่วมทางบุญตอนนี้ ได้แค่ ห้าพัน คะแนนเองครับตอนนี้มีผู้สมทบมา ห้าพัน คะแนนนะครับ ยังขาดอีกจำนวนมากเลยนะครับยังขาดจำนวนมากและช่วงนี้ทุกคนก็ยากลำบากอยู่กันทุกคนครับ พูดตรงๆว่ายากลำบากกันมาก ต่างคนต่างยากลำบากตอนนี้ก็เลย ต้องทำเป็นระยะยาวไปเรื่อยๆครับทำทีละนิดหน่อยไปเพราะว่าเราไม่มีทุนทรัพย์มากมายพอจะสร้างทีเดียวให้เสร็จ เลยแจ้งบอกข่าวกับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดอยากจะร่วมทางบุญสร้างโรงช้างให้น้องให้พลายตีเล็ก พี่ของน้องใบบุญ ก็ติดต่อสอบถามทักไลน์มาหาผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไปให้ ผมจะรวบรวมทุนทรัพย์ เพราะว่าผมไม่ได้สร้างใหญ่โตอะไรครับผมตั้งงบไว้ไม่เกิน ห้าหมื่น คะแนน แต่ตอนนี้ได้ไปแล้ว สี่พัน คะแนนครับ สี่พัน จะเข้า ห้าพัน คะแนนแล้ว ก็มาแจ้งบอกข่าวอีกทางหนึ่ง เผื่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากร่วมทางบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพาชมน้องใบบุญตอนเช้าๆหลังจากผมเพิ่งกลับมาจากเอาสับปะรด พาให้ชมกันครับ น้องขาว มาหลังจากเล่นกับใบบุญเสร็จ ขาวเอ้ยขาว ขาวเอ้ยขาวเนี่ยขาวครับ ใบบุญเดินตามหลังแม่ครับน่ารักมากครับตอนนี้ เราไม่เคยผูกครับตอนกลางวันเราจะปล่อยให้เดินแบบนี้ตลอดนะครับเราจะผูกเฉพาะกลางคืนอย่างเดียวนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะครับ เด็กน้อยที่ดื้อ หาให้เด็กคนไปเล่นหน่อยครับดูครับเขามาถามข่าวกันครับ ใบบุญกับขาวจะอยู่มานี่ทุกวันครับ ถอยเมย เมย เมยจะห่วงลูกมากครับ จะห่วงเวลาขาวมาหา เนี่ยครับดู ความน่ารักของช้าง กับน้องขาวนะครับที่ถูกกันมากพี่ขาว ถูกกันกับใบบุญมากนะครับ เนี่ยครับจะเล่นด้วยกันตลอด เจ๊เมยก็คอยห่วงลูกดูครับ ใบบุญจะมีขาวนะครับเป็นเพื่อนตลอดเวลาผมไม่อยู่ ใบบุญเนี่ย จะเข้าสามเดือนแล้วนะครับไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย แต่ มีปัญหาอย่างเดียวกับเจเหมยคือน้ำนมไม่ค่อยไหลมากครับน้ำนมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ใบบุญก็พอได้ได้ได้ทานนะครับพอได้ทาน แต่น้ำนมไม่ใหญ่เพราะว่าอายุเจเหมยเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับ น้ำนมเลยจะน้อยหน่อย ดูใบบุญครับไม่มีเพื่อนเล่นเล่นกับแม่ ความน่ารัก น่าตีตอนเช้าๆ เนี่ยครับน้องกาเกตของเราก็ สาวน้อย ที่กำลังจะมีน้องให้เราอีกหนึ่งเชือกนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในอาการ จะมีน้องนะเพราะว่าสังเกตง่ายๆจากอาการช้างจะท้องเนี่ยคือจะเศร้านะครับจะไม่ล่าเริงนะช้างจะท้องเนี่ยจะอยู่ในความเศร้า ถ้าล่าเริงมากๆเนี่ยเขาจะไม่ติดไม่ไม่ติดลูกนะครับช้าง ถ้าผสมพันธุ์มาแล้วนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบ การที่ช้างจะมีลูกเนี่ยหลังจากผสมพันธุ์มาได้ประมาณไม่เกิน หนึ่งเดือนช้างจะเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงในร่างกายตัวเองคือเริ่มเศร้า เริ่มทำอะไรระมัดระวังจะไม่ คือพูดง่ายๆจะไม่ร้องรำทำเพลงมากครับคือจะไม่เล่นมากเพราะกลัวสะเทือนในลูกในท้องเขาจะมีสัญชาตญาณของเขาที่รู้มากนะครับ อย่างกาลเกตเนี่ยตั้งแต่มาใหม่ๆเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวก็ร้องนะเดี๋ยวก็เล่นนู่นเล่นนี่เดี๋ยวนี้ไม่นะครับอยู่ในความเงียบสงบพฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนนะผมก็เลยสันนิษฐานว่าเขาจะท้อง อย่างเจ๊เหมยตอนที่ท้องน้องใบบุญใหม่ๆก็เป็นแบบ อ่าน้องกาลเกตนี่นะครับ โอ้ดูครับดูครับดูครับใบบุญครับใบบุญครับ <laughs> ใบบุญเป็นอะไรวิ่งอ้อมคอก <laughs> เป็นอะไรใบบุญ เป็นอะไร เล่นอย่างเดียวครับใบบุญเนี่ย เนี่ยครับ นี่คือใบบุญของเรานะครับ ตอนนี้ก็ผมเพิ่งมาจากตัดสับปะรดนะครับเดี๋ยวจะออกไปตัดหญ้าอีกหนึ่งเที่ยวนะครับตอนนี้ กำลังถ่ายคลิปอยู่มาแจ้งข่าวเรื่องพลายตีเล็กนั่นแหละครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ได้สร้างไหม ได้สร้างหรือเปล่าก็เลยมาแจ้งข่าวว่าสร้างจริงๆนะครับแต่แค่กำลังรอรวบรวมทุนทรัพย์กันอยู่ช่วงนี้ แต่จะสร้างให้เสร็จทีเดียวเลยมันคงจะเป็นไปไม่ได้ครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เนี่ยครับ เล่นสนุกสนานกันเจ๊ขาวของเราเนี่ยคือมีความสุขมากถ้าเห็นใบบุญนะครับจะนั่งเฝ้าแบบนี้ทุกวันนะครับขาว ขาวนั่งรอใบบุญมาเล่นด้วยบลูกเนี่ยครับ ขาวเนี่ยดีนะครับรู้จักเลี้ยงน้องนะครับรู้จักเลี้ยงน้อง เล่นเวลาใบบุญดื้อมากก็จะเห่านะครับไม่ให้ <laughs> ไม่ให้แบบ ดื้อมากนะครับ นี่เป็น สัญชาตญาณของขาวครับที่รู้เลี้ยงน้องนะครับ เป็น ครอบครัวของผมหมดนะครับ <laughs> ครอบครัวของผมหมด อยู่รวมกันหลายชีวิตครับ ก็พยายามจะสู้ให้ถึงที่สุดให้ผ่านทุกอย่างไปให้ได้นะครับก็ประคอง คือช่วงนี้นี่คือผมจะล้มไม่ได้ครับถ้าผมล้มแล้วทุกอย่างก็จบกันหมดต้องพยายามดูแลกัน ไปให้ดีที่สุด ก็ไปไม่เกินอีกสิบเก้าเดือนข้างหน้าก็น่าจะได้ดูน้องของน้องกาลเกตออกมาอีกนะครับ เป็นครอบครัวของเราที่เราตั้งความหวังไว้อีก หนึ่งเชือกนะครับ เพื่อจะได้มาเป็นเพื่อนเล่นของน้องใบบุญอีก นี่คือเป็นสิ่งดีๆครับบอกกล่าวกันตอนเช้าอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจจะเป็นสะพานบุญจะเป็น ตั้งกองทุนหรืออยากจะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างร่มให้พี่ชายของน้องใบบุญก็ติดต่อสอบถามมาผมได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปธรรมชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ